ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะ วันนี้เรามาพบกันกับช่องเพิ่มพูนพระเครื่องในช่วงเย็นๆนะคะสำหรับวันนี้ก็เรามาพบกันใน อี พี ที่หกแล้วนะคะ วันนี้เรามี แม่ค้ามีพระสมเด็จมาให้รับชมมาให้เช่าบูชาอยู่ที่ สิบสอง รายการเช่นเดิมเช่นเคยเลยนะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ เพิ่มพูนพระเครื่องโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ สาม นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ค่ะ ช่องทางในการติดต่อแม่ค้าเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวเท่านั้นเลยนะคะ สำหรับราคาของเราเช่าบูชาอยู่ที่ สามร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ บริการส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบแล้วก็ชอบสะสมพระสมเด็จนะคะ สามารถเช่าบูชาได้เลยค่ะ ราคาเบาๆนะคะ สามร้อย บาท เรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ รายการที่หนึ่งเนื้อสวยๆเลยค่ะ เนื้อเก่าๆสวยๆนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ เนื้อสวยมาก เนื้อเก่านะคะ เนื้อแกร่ง ต่อค่ะรายการที่สองนะคะ แตกลายงาสวยงามค่ะ ดูกันช้าๆชัดๆเลยนะคะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่ชัดเจนยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ดูแล้วสะดุดตาต้องใจโทรหาทักหาปิดกันได้เลยนะคะ อย่าลังเลนะคะพี่ๆคะถ้าชอบแล้วก็ทักโทรปิดเลยค่ะ ต่อนะคะรายการที่สามค่ะ เกศทะลุซุ้มนะคะสวยเนื้อสวยงาม เนื้อแห้ง ต่อค่ะรายการที่สี่ค่ะ เนื้อสวยมากเลยค่ะรายการนี้ ท่านใดผู้ที่ชอบนะคะ สะสมพระสมเด็จนะคะ แนะนำเลยค่ะ ราคาของเราเบาๆนะคะ เริ่มต้นที่ สามร้อย บาททุกรายการนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ กับช่องเพิ่มพูนพระเครื่องค่ะ ต่อนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการที่หกค่ะ เนื้อสวยๆนะคะ สามร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ ดูแล้วใช่ดูแล้วชอบโทรปิดกันได้เลยนะคะ ส่งฟรีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ อย่าลังเลนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการนี้เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลัง ต่อนะคะ รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดแล้วนะคะ รายการที่เก้าค่ะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบรายการนี้ก็สวยนะคะ แตกลายงาสวยๆเลย รายการที่อ้าวสิบเอ็ด เมื่อกี้สิบ รายการนี้ก็สวยนะคะ เกตทะลุซุ้มเลยค่ะพี่ๆค่ะ เนื้อสวยงามค่ะ เนื้อแห้ง เนื้อแกร่ง ด้านหลังนะคะ รายการที่สิบสองค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ผู้ที่ชื่นชอบอ่า สะสมพระสมเด็จพระเครื่องทั่วไป รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงก็ แอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะคะ หรือว่าโทรมาปิดกันได้เลยนะคะ แม่ค้ายินดีให้บริการค่ะ นะคะ ของเราเช่าบูชาอยู่ที่สามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ ส่งฟรีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ก็ ช่องเพิ่มพูนพระเครื่องนะคะ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ อีกครั้งนะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ ช่องเพิ่มพูนพระเครื่องนะคะ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอฝากขอบขอฝากติดตามด้วยนะคะ ติดตามแม่ค้าตัวน้อยๆกับช่องเพิ่มพูนพระเครื่องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปหรือว่าการ หาพระมาให้ พี่ๆผู้ที่ชื่นชอบมาเช่าบูชาหรือว่ารับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ